بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่อพระองค์นะครับที่ทำให้ ผมและกับพี่น้องได้กลับมา ได้โคจรกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะได้ หยิบยกมานำเสนอให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับจะเป็นเรื่องของ การถ่อมตนคือ เครื่องประดับ ของบรรดามุตตะกีนของบรรดาผู้ยำเกรงนะครับเราในฐานะที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเป็น ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะต้องมีความถ่อมตนนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นคนที่ถ่อมตน แม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าเมืองแม้ว่าท่านจะเป็นผู้นำเนี่ยท่านก็มีความถ่อมตนมีการยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ มีความเมตตาเอ็นดูเด็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นความถ่อมตนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้อย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการถ่อมตนเรามาดูนะครับ กล่าวตะอาลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัฆฟิฎญะนาฮะกะลิมานิตตะบะอะกะมินัลมุมินีนเจ้าจงลดปีกของเจ้าแก่บรรดาผู้ศรัทธาที่ปฏิบัติตามเจ้า นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้ลดปีกให้ลดตัวให้ถ่อมตนนะครับกับบรรดามุมินกับบรรดาผู้ศรัทธาที่ปฏิบัติตามเจ้าวัฆฟิฎญะนาฮะกะลิมานิตตะบะอะกะมินัลมุมินีนและเราเป็นใครท่านพี่น้อง เราเป็นใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้บรรดานบีให้บรรดารอซูลของพระองค์เนี่ยลดปีกก็คือหมายถึงถ่อมตัวถ่อมตนกับบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตาม ผู้ที่ปฏิบัติตาม นะครับเราในฐานะที่เป็นมุมินเป็นมุสลิมก็เช่นเดียวกันเวลาเราจะใช้ชีวิตหรือว่าเวลาเราจะสั่งใครมีเป็นได้รับตำแหน่ง นะครับเราก็จะต้องถ่อมตนลงเราอย่าไปหยิ่งยโสเราอย่าไปโอหังนะครับ อีกอายะหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ในซูเราะห์ลุกมานนะครับอายะที่18อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะลาตุศออิร คัดดะกะลินนาสวะลาตัมชีฟิลอัรฎิมะรฮา เจ้าและเจ้าอย่าหันแก้มหมายถึงหันใบหน้านะครับ คัดดักวะลาตุศออิรคัดดะกะลินนาส เจ้าอย่าหันแก้มหรือใบหน้าของเจ้าให้แก่ผู้คน อย่างยโส วะลาตัมชีฟิลอัรฎิมารฮาและอย่าเดินไปตามแผ่นดินอย่างไร้มารยาท อินนัลลอฮะลายุฮิบบุกุลละมุคตาลินฟะคูรแท้จริงอัลลอฮ์มิทรงชอบผู้ที่หยิ่งจองหองและผู้ที่คุยโวโอ้อวดอันนี้เป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงกำชับ ให้กับเราทุกคนว่าวะลาตุศออิรคัดดะกะลินนาส อย่าหันหน้าผินหน้าหนีผู้คนด้วยกับหยิ่งด้วยกับความหยิ่งยโสวะลาตัมชีฟินอัรฎิมารฮาแล้วก็อย่าได้เดินไปบนหน้าแผ่นดินอย่างไร้มารยาท เรามาเทียบดูกับตัวเราซิว่าตอนนี้เราแบบไหนเรา มีความหยิ่งยโสโอหังอยู่ในตัวไหม นะ ฉะนั้นเราจะต้อง อยู่แบบคนที่มีความนอบน้อมถ่อมตน นะตามคำสั่งตามพระบัญชาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งมา อินนัลลอฮะเพราะแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมิทรงรักผู้ที่ จงหองผู้ที่หยิ่งจองหองแล้วก็คนที่คุยโวโอ้อวดอันนี้เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่รักนะครับใครที่มี การหยิ่งยโสใครที่จองหองนะครับชอบดูถูกดูแคลนผู้อื่นเนี่ยต้องระวังให้ดี คนที่ <coughs> มีความถ่อมตนนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยกเกียรติเขาจะทรงยกฐานะเขาจะทรงยกระดับเขาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซาวะมาตะวาฎออะฮะดุนลิลลาฮิอิลลารอฟะอะฮุ และอัลลอฮ์จะทรงเพิ่ม พูนให้กับบ่าวผู้หนึ่งด้วยกับ การที่เขาให้อภัยนะครับจะเพิ่มเกียรติให้กับเขาคนนั้น แล้วก็พระองค์ แล้วก็ผู้ที่ ตาวาดุถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะถ่อมตนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะทรงยกเกียรติเขาเชิดชูเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าถ้าเรา ถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ่อมตนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺจะทรงเชิดชูจะทรงยกเกียรติเขา นะเป็นตัวอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหยิบยกมาให้เราได้รับทราบว่าเราจะต้องมีการถ่อมตนนะเราจะต้องมีมารยาทที่ดีงามแม้กระทั่งนบีนะครับตัวนบีเองเนี่ย ด้วยความถ่อมตนของท่านนะครับ ท่านเป็นถึงนบีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นถึงนบีแต่ บางครั้งบางอย่างงานส่วนตัวของท่านเนี่ยท่านทำเองนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมรองเท้าชุนเสื้อผ้ารีดนมแพะ นะ นำหญ้ามาให้อูฐรับประทานอาหารร่วมกับคนใช้ ร่วมวงสนทนากับคนยากจนไปทำธุระให้หญิงม่ายและก็เด็กกำพร้าอันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่ท่านนบีได้ทำท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้สลามกับคนที่ท่านพบเจอตอบรับคำเชิญผู้ที่มาเชิญท่าน นะไม่ถือตัวมีความสุภาพอ่อนโยนมีอุปนิสัยที่สุขุมมีอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้เป็นคุณลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่สุรุ่ยสุร่ายมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตาต่อมุสลิมทุกคนแสดงความนอบน้อมแก่มุมินทุกคน นะครับครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขี่สัตว์พาหนะไปในวันที่ท่านทำสงครามกับพวก กุไรฎอฮ์เนี่ย ซึ่งเป็นตระกูลของชาวยิวนะครับตามที่พวกเรารู้ ท่านนั่งอยู่บนหลังลาหลังสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ย มีชายคนหนึ่งเข้ามาหาท่านโดยมีท่าทางหวาดกลัว กลัวท่านนบีนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยปลอบใจก็เลยบอกกับชายคนนั้นไปว่าฮาวินอะลัยกะ ท่านจงทำตัวตามสบายเถอะไม่ต้องกลัว ฟะอินนีลัสตุบิมาลิกินฉันไม่ใช่มาลิกฉันไม่ใช่เจ้าเมืองอินนามาอานา แท้จริงฉันเป็นลูกของหญิงที่กินเนื้อแห้ง นะ เท่านั้นเองฉะนั้น ขนาดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีสถานะสูงส่งอย่างนั้นท่าน ยังนอบน้อมถ่อมตนกับคนที่ ท่านพบเห็นพบเจอนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องกลับมาเปรียบเทียบกับตัวเราแล้วว่าเราตอนนี้อยู่ในระดับไหนมีความนอบน้อมถ่อมตนหรือไม่ นะ เรามีกิบิรเรามีความหยิ่งยโส โอหังหรือไม่เพราะว่าถ้าเรามีความหยิ่งยโสโอหังเนี่ยแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าสวรรค์นะครับพี่น้องนะมีหะดีษหนึ่ง เป็นมารยาทของคนมุมินนะครับที่เราจะต้องไม่โอหังเราจะต้องไม่มีความหยิ่งยโสโอหังเนี่ย เพราะว่าการหยิ่งยโสโอหังเป็นคุณลักษณะที่มัน ตรงข้ามกับการนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็ใครที่หยิ่งยโสโอหังเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ มีรายงานจากท่านอิบนุมัสอูดกล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าว่า ลายะดคุลุนญันนะตะ มันกานะฟีกัลบิฮิมิสกาละซัรเราะตินมินกิบริน ท่านนบีบอกว่าผู้ที่หัวใจของเขามีความหยิ่งยโส มิสกาละซัรเราะตินแม้จะมีน้ำหนักเพียงอนูเดียวแม้เพียงจะมีน้ำหนักเท่าผงธุลีเนี่ย ก็ลายะดคุลุนญันนะห์เขาก็จะไม่ได้เข้าสวรรค์ นะ อันนี้เขาก็จะไม่ได้เข้าสวรรค์แม้นิดเดียวการหยิ่งยโสโอหังเนี่ยเป็นคุณลักษณะที่ชั่วร้ายนะลำพองตน คิดว่าตนเนี่ยเหนือกว่าผู้อื่นคิดว่าตนเนี่ยดีกว่าผู้อื่นยกตนข่มท่านนะ อันนี้ ใครที่มีคุณลักษณะเช่นนี้เนี่ย ตะกับบรอย่างนี้เนี่ย นะ จะไม่ได้เข้าสวนสวรรค์ เหมือนกับฟิรเอาน์ นะครับตอนที่ เป็นคนที่บอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้า เป็นคนที่บอกว่าสามารถที่จะทำให้สรรพสิ่งเนี่ยตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ด้วยความหยิ่งยโสของฟิรเอาน์ก็จุดจบของเขาก็คือถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษนะครับอันนี้หยิ่งยโส ท่าน ฟะกาลยารอซูลุลลอฮ์บรรดาซอฮาบะห์ ก็เลยถามต่อไปว่าด้วยความที่บางครั้งสงสัยนะครับ ก็เลยถามท่านนบีต่อไปว่า อินนัรรอจุลายุฮิบบุอัยยะกูนะซาบุฮูฮะซะนัน วะนะลุฮูฮะซะนะตัน ฟะกาลยารอซูลุลลอฮ์ ชายคนหนึ่งถามว่า ท่านนบีครับ แล้วถ้าชายคนหนึ่งชอบที่จะให้เสื้อผ้าของเขาเป็นเสื้อผ้าที่ดี รองเท้าของเขาเป็นรองเท้าที่สวยงามที่ดีเนี่ย มันยังไงล่ะครับแบบเนี้ยเขาเรียกว่า ตะกับบรหรือเปล่าเรียกว่าอันกิบรหรือเปล่าเรียกว่าการหยิ่งยโสหรือเปล่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า อินนัลลอฮะญะมีลุนยุฮิบบุลญะมาล แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสวยงาม แล้วก็รักชอบ สิ่งที่เป็นสิ่งที่สวยงามอะไรที่ทำไปแล้วก็ มันสวยงามเนี่ยทำไปเถอะโดยไม่มีการหยิ่งยโสโอหังเนี่ยการ ไม่มีการหยิ่งยโสโอหังปะปนอยู่เนี่ยทำไปเถอะ นะ ก็ตอนต้นฮะดีษเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่ มีความหยิ่งยโสเนี่ยจะไม่ได้เข้า แม้เพียงนิดเดียวแล้วเนี่ยจะไม่ได้เข้าสวนสวรรค์บรรดาซอฮาบะห์ก็ตกใจว่าการที่ใส่เสื้อผ้าสวยใส่รองเท้าสวยงามเนี่ยเป็นการหยิ่งยโสด้วยหรือเปล่า นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ไปว่าอินนัลลอฮะญะมีลุนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสวยงามพระองค์ทรงสวยงาม นะยุฮิบบุลญะมาลแล้วก็ทรงชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่สวยงามเสื้อผ้าสวยรองเท้าสวยบ้านสวยท่านพี่น้องทำไปเถอะครับถ้าไม่มีความหยิ่งยโสโอหังปะปนอยู่ในนั้นนะ ท่านนบีก็เลยตอบบอกต่อไปว่า อัลกิบรู การหยิ่งยโสนั้นคือ บะตอรุลฮักกะ นะ การหยิ่งยโสที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงในหะดีษนี้ก็คือบะตอรุลฮักกะการไม่ยอมรับความจริง วะฆอมตุนนาซี และการเหยียดหยามคนอื่น อันนี้ต่างหากที่เป็นความหยิ่งยโสเมื่อมีสัจธรรมอันใดมาถึงเขาแล้วเขาไม่ยอมรับ นะมีคนมาด่าว่าเขามีคนมาเรียกร้องเขาเชิญชวนเขาให้มาสู่หลักการของอิสลามเนี่ยเขาปฏิเสธเขาไม่ยอมรับเนี่ยแสดงว่าคนคนนี้หยิ่งยโส อีกอย่างหนึ่งอีกในหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอธิบายความหมายว่าอัลกิบรูคืออะไรอย่างแรกท่านนบีบอกว่า บะตอรุลฮักการไม่ยอมรับความจริงหรือว่าไม่ยอมรับสัจธรรมอย่างที่สองก็คือวะฆอมตุนนาส นั่นก็คือการเหยียดหยามคนอื่นชอบไปเหยียดหยามผู้อื่นไปดูถูกดูแคลนผู้อื่นไปเยาะเย้ยผู้อื่น แบบนี้ต้องระวังให้ดีเพราะอันนั้นแหละเป็นความหยิ่งยโสที่แท้จริงแต่การที่เราใส่เสื้อผ้าสวยใส่แต่งตัวสวยแต่ว่าก็ให้อยู่ในขอบเขตนะครับให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในคันลองใส่รองเท้าดีใส่รองเท้าสวยอันเนี้ยเป็นสิ่งสวยงามที่เราสามารถที่จะกระทำได้แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขต แต่อันคริบรู การหยิ่งยโสโอหังในฮะดีษนี้เนี่ยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอธิบายให้กับเราว่าอย่าหยิ่งยโสเนี่ยก็คือ บะตอรุนฮักการไม่ยอมรับความจริงแล้วก็กอมตุนนาสเพราะว่าใครที่มีความหยิ่งยโสแม้เพียงเท่าธุลีหนึ่งในหัวใจของเขาเขาจะ ไม่ได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นในตัวเราเนี่ยอย่าให้มีเวลาความหยิ่งยโสในตัวเราไม่มีเนี่ยตะวาดุของเราก็จะมาการนอบน้อมถ่อมตนของเราก็จะมาใครที่ตะวาดุอะลิลลาห์ใครที่ถ่อมตนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงเชิดชูเขาจะทรงยกเกียรติเขา ให้สูงขึ้นนะครับให้สูงขึ้นอินชาอัลลอฮ์เราในฐานะที่เป็นมุมินเป็นมุสลิมให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าอัตตะวาดุหรือว่าการนอบน้อมถ่อมตนนั้นเป็นซิฟะตุนฮะมีดะห์เป็นคุณลักษณะที่ดีเป็น คุณลักษณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ทรงชอบ นะ แล้วก็ การตะวาดุเป็นอัคลากินกิรอมเป็นอัคลากที่ดีที่มีเกียรติ ส่วนอัตตะกับบุร การความหยิ่งยโสโอหังเนี่ยเป็นคุณลักษณะเป็นนิสัยที่ชั่วร้ายนะครับก็ให้เราเนี่ย พยายามทำตัวของเราพยายามปรับปรุงตัวของเราอย่าให้มีความหยิ่งยโสแล้วก็ให้มีความนอบน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะต้องไม่ไปดูเหยียดหยาม ดูถูกดูแคลนผู้อื่นนะครับเราอินชาอัลลอฮ์เราก็จะเป็นคนที่ถ่อมตนนะอินชาอัลลอฮ์เราก็จะเป็นคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์ทรงรักนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอจากลาพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน